กลับมาอีกครั้งกับ Car Craze Mercedes-Benz GLE ปี 2026 เพิ่งเปิดตัวและนี่คือบทเรียนชั้นครูแห่งวิวัฒนาการ ดีไซน์ที่คมชัดขึ้นไฮบริดที่ฉลาดกว่า และความหรูหราพอที่จะทำให้คู่แข่งต้องคิดใหม่ทำใหม่ ทั้งหมดนี้ยังคงเอกลักษณ์ความสง่างามแบบ Mercedes ที่เปลี่ยนทุกการขับขี่ให้เป็นคำแถลงอันทรงพลังด้านหน้า การ refresh มาถึงแบบแปลงกระจังหน้าด้านใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น ลาดเอียงดราม่าที่ฐานคู่กับไฟหน้า Multi-beam เล็กบางลงสลักลายดาวสามแฉกให้แสงสว่างสะกดตาตอนพลบค่ำช่องดักอากาศแนวตั้งขนาดยักษ์และกันชนแกะสลักเพิ่มความดุดันโดยไม่เสียความสง่างามทำให้ท่าทางรถดูเด่นชัด แต่ยังคงความประณีตจากด้านข้างฐานล้อยาวขึ้นเหนือล้อช่วงขอบ 21 นิ้ว ไหล่กล้ามเนื้อและเส้น character อ่อนน้นที่โค้งขึ้นสู่โป่งล้อที่บานเทบาบาทำให้รถดูยาว ต่ำและสงบเสงี่ยมแบบสุดท้าย รถมีไฟท้ายอุ้งสองส่วนลายดาวซับซ้อนเชื่อมด้วยแถบไฟบางบางหุ้มด้วย diffuser สะอาดและปลายท่อไอเสียซ่อนไว้ ดูเรียบหรูแต่ซับซ้อนใต้ฝากระโปรง Mercedes จัด line-up ตอบโจทย์ทุกสไตล์GLE 350 เริ่มต้นด้วยเครื่อง 4 สูบ 2 0 ลิตรเทอร์โบแม็กซ์หรือ 255 แรงม้า 273 lbf ที่แรงบิดพุ่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใน 6.9 วินาทีอัปเกรดเป็นเกียร์ 450 UNS 9 เทอร์โบแม็กซ์บริ362 แรงม้า 369 lbf ที่ทำ0ถึง 100 ใน 5 วินาทีฉับพลันเกียร์ 450 ปี ปลั๊กอินไฮบริดผสม 2.0 ลิตร เทอร์โบกับมอเตอร์ไฟฟ้า 381 แรงม้าผสม 479 lbf ยิง 0ถึง 100 ใน 5 3 วินาทีพร้อมวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ถึง 80 กิโลเมตร สำหรับความมันV8 ก็580 ปล่อย พลังเทอร์โบคู่ 4.0 ลิตร 510 แรงม้า 538 lbf เกิน 0ถึง 100 ใน 4 3 วินาทีส่งกำลังผ่านระบบ 4 มาติคอร์เรื่องชื่อ และเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดที่ตอบสนองดีเยี่ยม เปลี่ยนเกียร์ราบรื่นไม่ว่าจะเร่งแซงหรือเหยียบมิดก้าวเข้าไปในห้องโดยสารเกลือคือสถานที่หลบภัยแห่งความโอคะ หนังแนพลาเย็บตารางหุ้มเบาะเมื่อที่ขึ้นทื่อพร้อมฟังก์ชันนวดไม้วอลเหนือโรผิวพอและอลูมิเนียมขัดแปรงส่องประกายใต้แสงเอ็มวีนแกล้พิง 64 สีที่ซิงกับระบบเครื่องเสียงเบอร์มิสเตอร์3ดีเซลเนอร์พาวเวอร์เฮาส์13 ลำโพงพร้อม Dolby Atmos ที่ห่อหุ้มคุณเหมือนคอนเสิร์ตสด Ambient Cockpit จอคู่กว้าง 12 3 นิ้วจอหนึ่งสำหรับมาตรวัด อีกจอสำหรับ infotainment บวกจอหลัง 12.3 นิ้ว วงเล็บเปิดเลือกแต่วงเล็บปิดควบคุมด้วยคำสั่งเสียงที่เข้าใจง่ายหรือพวงมาลัยแพพิกแวรีแซพอเขาเผยต่อแอนดรูเท่าไรรอยต่อเบาะแถว 2 แบบกัปตันมีอุ่นเย็นและ legroom 40 นิ้วสำหรับผู้ใหญ่เลือกแถว 3 ได้ ใช้งานได้จริงสำหรับทริปสั้นนนหลังคากระจกพาโนรามิกสาดแสงเต็มและพื้นที่บรรทุกถึง 74 คิวบิกฟุตเมื่อพับเบาะหมดบนถนน ก็คือเวทมนตโมเซดิสรัวนนช่วงล่างโยมาที่วงเล็บเปิดเลือกแต่วงเล็บปิดสแกนล่วงหน้าลอยตัวข้ามหลุมในโหมดเครื่องผลิตแต่กระชับขึ้นในสโหสำหรับการควบคุมที่แม่นยำและยึดเกาะดีเกินตัวโค้งน้อยมากและตัดโค้งได้ว่องไวเกินคาด พวงมาลัยเบาแต่สื่อสารดีเสียงขับเงียบสนิทที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ ELS 9 ฮัมมิงด้วยแรงบิดที่ลื่นไหลสำหรับแสงที่รู้สึกเหมือนอ่านใจได้แม้ลุยออฟโรดก็พิชิตได้ด้วย Ground Clearance 10 นิ้ว และโหมดล็อกดิบหรือยกสูงเปลี่ยนเส้นทางลูกรังให้เป็นชัยชนะโดยไม่เหนื่อยอย่างมืดมน แนทแพ้เคยดำป้ายและเพิ่มล้อซีดป้ายสำหรับโหมดรอบเลนสำหรับความฟุ่มเฟือยสูงสุดพินิเคิลถึงสไตล์โมเซดิสแห่งเพรสที่เพิ่มเบาะหลังเย็นได้แอร์4โซน Head-up Display และประตู soft close ด้วยการผสานเทคโนโลยีล้ำสมัย พลังงานหลากหลาย และการขับที่สมดุลระหว่างนุ่มนวลกับสงบกว่าปี 2026 ไม่ใช่แค่ซูหรูที่โดดเด่น แต่คือออลันเดอร์ที่เรียบง่าย ซึ่งกำหนดหมายว่าความประณีตขนาดกลางควรเป็นอย่างไรถ้าคลิปนี้ทำให้ชีพจรคุณเต้นแรง กดไลค์เลยคอมเมนต์บอกมาว่าคุณจะสเปค Powertrain เกิดตัวไหนก่อนกดติดตามหมอกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สำหรับรีวิวลึก ต่อเพิ่มเติมขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ต่อ